สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ จะเริ่มมีหน่อ แทงหน่อแล้วก็เป็นลำขนาดใหญ่ จากต้นเดิมนะคะ ถือว่า ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ น่าจะประมาณ2เท่าเลย ถ้าเทียบกับลำเก่า กำลังสวยเลยค่ะชุดนี้ วันนี้จะมาถ่ายคลิปต้นพันธุ์แล้วก็ มาตัดดูนะคะว่าไผ่ชุดนี้ ก็จะเริ่ม มีรูของ ลำไผ่หรือยังนะคะ เนื่องจากว่า ไผ่บางตัวนะคะ อายุเขายังน้อยก็จะมี รูหรือปล้องของ ต้นของลำเขานะคะ เกิดช้า แต่ชุดนี้เป็นไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ ไผ่ที่ใช้ลำโดยตรงเลย เพื่อนำไปเผาข้าวหลามนะคะก็ เพราะว่าพี่ๆหลายท่านก็จะสนใจในเรื่องของไผ่ที่ว่าเราไปปลูกแล้วจะใช้งานได้ไหมนะคะ ว่าไผ่เขาจะมีรู เพื่อใช้งานใช้ประโยชน์ได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาตัดให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ จะมาเลือกก่อนว่าจะเอาตัวไหน เดี๋ยวทางสวนจะตัดเป็น ต้นนี้ให้ดูนะคะ นี่ก็คือ ยอดยังพุ่งอยู่เลยนะคะ ใบเริ่มกลางแล้วเดี๋ยวจะตัดช่วงนี้เลย รูปล้องสวยเลยนะคะชุดนี้ ปล้องสวยๆเลยนะคะ ขนาดต้นที่ยังเล็กอยู่นะคะ เขาก็มีรูของปล้องแล้ว ถ้า ไม่ต้องห่วงเรื่องของไผ่ที่โตขึ้นมาแล้วจะมีรูไหมนะคะ ตัวนี้ถือว่าโอเค ชุดนี้ที่ทางสวน นำมาชำถุงนะคะ ก็เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ พี่ๆที่สนใจก็ไม่ต้องห่วงว่าไผ่ ที่นำไปปลูกนะคะ จะขึ้น มาใหม่ จากต้นเดิมแล้วเขาจะมีปล้องมีรูไหมนะคะ อันนี้ก็คือ เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ เปลือกก็บางนะคะ พี่ๆที่สนใจก็สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้นะคะสำหรับไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ ตอนนี้ก็ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมปลูกมากๆเลยนะคะ แอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรือจะสอบถามเข้ามาทางช่องทาง Facebook ก็ได้นะคะ ที่เพจสวนธนภัทรสกลนคร และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ